ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เนี่ยวันนี้เรามาเขาบิหลายทะเลบ้านเรา สวยหาด วันนี้หาดขาวหาดแบบ โอ้โห แบบสะอาดมากนะบังลิดนะ
ครับ ตอนเช้ามาเดินเล่น
เช้าเช้าเรามาเดินเล่นออกกำลังกายด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ เนี่ย
อืม
<laughs> มาเที่ยวกันสนุกเขาบิหลายเป็นหาดที่สะอาดน้ำเป็นสีแบบ สีฟ้าเลย หันขึ้นไปบางที
คลื่น คลื่น
คลื่นก็ไม่แรงนะ
คลื่นหน้า
เนี่ยเราเดินเที่ยว อากาศเช้าเช้า
บรรยากาศดีมากครับดีมาก
ดื่มด่ำบรรยากาศ
กำลังดีครับ ไม่เย็นเกินไป
ไปทะเล
อืม
เห็นไหมคนเราอ่ะชีวิตน่ะต้องหาความสุขใส่ตัว
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยได้กินโอโซนนะ
ใช่ใช่ใช่
น่าลงไปอาบจังเลย
วันนี้สาวปทุม
หนุ่มพังงา
มาเที่ยว
หัวเที่ยว
ชายทะเลนะครับมากิน บรรยากาศอากาศสดชื่นมาก
ไม่ใช่มากินอากาศบาง มาดื่มด่ำอากาศ
ได้ <laughs> ดื่มกับกินมันก็คล้ายๆกัน
โอเค เนี่ยมาเที่ยวกันเลยเขาไปไหน หาดบ้านเรา คนเราชีวิตต้องมีความสุข แต่อย่าให้สึนามิมานะวิ่งไม่ทันนะมึงลิดนะ
สุข มีความสุขมากไหม
มากจ้ะ
อ่า
ถ้าสึนามิมันหนีไม่ทันนะเนี่ย
อืม
แต่มันจะมีสัญลักษณ์นะถ้าสึนามิจะมาเนี่ยน้ำจะต้องแห้งเลยหรือไม่ก็
ใช่ เออแห้งออกไปนู่นไปอยู่ ลึกๆนู่น
หรือไม่ก็มันมีสัญลักษณ์อีกมันจะมีฟองของอะไรนะ ฟองของอะไรนะ
ฟองคลื่นเหรอ
ไม่ใช่ฟองอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมันจะมีสัญลักษณ์ถ้าจะเกิดสึนามินะ
อืม
เราเริ่มรู้แล้วว่าการหลบหลีกการหลบหนีสึนามิน่ะเป็นยังไง
ก็ต้องให้วิ่งกันไปบนที่สูงอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่บนฝั่งที่สูงสูงอ่ะ สดชื่นสดชื่นสดชื่นมากครับเช้า
เนี่ยรูอะไรเนี่ย รูอะไรเนี่ย เนี่ยรูของ ใครให้ดูรูให้ดูรู
<laughs> รูอะไรเตอจะให้ดูรูอะไร
มันเป็น <laughs> มันเป็นรูไอ้นี่
รูอะไร
รู อะไรนะ
ตอนนี้สาวปทุมจะให้ดูรูแล้วแต่ไม่รู้ว่ารูอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ รูปูลม
รูปูลม
แล้วก็ไม่บอก
ให้ดูใช่ไหมให้ดูให้ดู ถ่ายให้ดูสิ
นะ
นั่นน่ะปูลม
เนี่ยครับปูลมปูลม รูปูลมรูปูลมครับ
นี่ทะเลหันมาอีกที่หนึ่งจะเป็นโรงแรม เนี่ยโรงแรมทั้งนั้นเลย เดี๋ยวดูนะ ไปให้ดู โอ้โหดูเนี่ย ดูซ้ายนี่ โอ้โหเห็นไหม นี่ โอ้โห
สดชื่นมากสดใสมากครับ
สะอาด ออกจากเฟรม
โอเค
ทะเลสองเรานะคะ อ่ะพอก่อน พอก่อน ถ้าบังใส่เรือบังนั่นน่ะเรือเขาไปตกลง
ไหน
เห็นล่ะเห็นเรือป่ะ บ้าเห็นเรือป่ะ นั่นน่ะถ่ายเรือ
อ่า
เห็นไหม
เห็น
ลืมนะ
อ่า
ดูแล้วนะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ ครั้งต่อไปจะได้มีคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ